กราบสวัสดีครับผมครับสวัสดี FC ทางช่องครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมกับ สูตรหวยครับพารวยครับสูตรหวยพารวยครับ ครับ อาจารย์เป็นตึงกันเด้อพี่น้องครับเขามาติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้เขามารับชมสูตรยังพี่น้องครับหลักร้อยเด้อพี่น้องครับมาดูหลักร้อยก่อนหมู่พี่น้องครับครับ หลักร้อยครับ ประจำวันครับ ประจำวันกับวันอังคารครับพี่น้องครับเอาครับอังคารเด้อครับพี่น้องครับวันอังคารกับที่16เดือน12 2568เขามารับชมกับหลักร้อยกันครับ อาจารย์เป็ดตะเงิดพี่น้องครับเขามารับชมกันกับหลักร้อยพี่น้องมารับชมหลักร้อยกันครับ อาจารย์เป็ดตะเงิดพี่น้องครับกับหลักร้อยเด้อครับ ครับอาจารย์เป็ดตะเงิดจอเขามารับชมกันครับ กับหลักร้อยออกยังครับหลักร้อยออกกับงวดที่ผ่านมาครับ ออกยังเกลือเลข3ตัวครับเลข3ตัว252กับ252เขามารับชมกันครับ ก่อนสิไปรับชมมาเมืองคำเตือนจากทางช่องก่อนครับมาเมืองคำเตือนจากทางช่องก่อนเอาครับคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสูตรคำนวณแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับจากช่องครับ สูตรหวยพารวยภาคอีสานครับอาจารย์เป็ดเงิดเด้อพี่น้องเจ้าเขามารับชมกันครับอาจารย์เป็ดเงิดครับเอาเขามารับชมครับอย่าลืมตรงนี้ครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับมักค่อยเอาบ่มักกะผ่านไปเอาเขามารับติดตามรับชมกันครับ สูตรหวยพารวยอาจารย์เป็ดเงิดเอาอันมาดูหลักร้อยกันครับหลักร้อยครับสำหรับคลิปนี้มาดูหลักร้อยกันครับ หลักร้อยกับประจำวันที่16กับเดือน12 2568ครับวันอังคารที่16เดือน12 2568เด้อครับ สูตรหลักร้อยครับหลักร้อยหลักร้อยก็มีอยู่เท่านี้ครับหลักร้อยก็คือเลข2ตัวนี้ครับเลข2ตัวนี้ก็คือหลักร้อยครับ2บวกกับ5ครับ2บวกกับ5เด้อครับ2บวก5ครับ2หลักร้อยไปบวกหลัก10ได้เท่าใดพี่น้องครับได้เท่ากับ2บวก5ได้เท่ากับ7กับ8 9ครับนี่คือ หลักร้อยครับประจำวันที่16เดือน12ครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดอันคลิปหน้าจะเฮ็ดย้อนหลังให้ดูครับสำหรับคลิปหน้าจะเฮ็ดย้อนหลังให้ดูเด้อครับคลิปนี้เอาไปแค่นี้ก่อนครับสั้นๆง่ายๆครับเป็นสูตรง่ายๆครับงวดนี้ครับ มีอยู่3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ครับ7 8 9ครับ7 8 9ครับหลักร้อยเด้อครับหลักร้อย จะว่าครับ7 8 9ขอพี่น้องมันโชคดีครับทุกอย่างแล้วแต่บุญภาวาสนาครับเอาไปจับใส่กันเอาครับเอาไปจับใส่กันเอา กับหลักร้อยครับ แนวทางอัน ประจำวันที่16กับเดือน12 25วันอังคารที่16เดือน12 2568ได้กับวันอังคารครับ กำลังวันก็คือเลข3ครับเลข3พี่น้องครับดูให้ดีครับ73ยังพี่น้องครับ38 739กับพี่น้องดูกันเอาครับแล้วแต่บุญภาวาสนาวันอังคารก็คือกำลังวันก็คือเลข3เด้อครับเลข3ขอพี่น้องมันโชคดีครับทุกอย่างแล้วแต่บุญภาวาสนาครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมตรงนี้พี่น้องครับอย่าลืมตรงนี้ครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับมักค่อยเอาบ่มักก็ผ่านไปเอาเข้ามาติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้พี่น้องครับเอาครับอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เอาคลิปหน้าจะเฮ็ดย้อนหลังให้ดูครับย้อนหลังให้ดูครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ กับสวัสดีครับ